เมื่อคืนนะครับหน้าคลิปของเราโอ้โหมาดริดทำได้เพียงแค่เฉือนชนะมายองกาไป 1-0 นะครับยังคงไม่เพียงพอนะครับขาดไป 1 ประตูนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อคืนนะครับใครที่ได้ดูไลฟ์สด เราก็มีคู่ที่แก้ต่างมาให้นะครับเมื่อวานเป็นคู่ของคิโรนานะครับเมื่อวานใครได้ดูไลฟ์สดกันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเมื่อคืนก็ถือว่าคิโรนาเรานะครับเอาคืนให้กับมาดริดได้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าบอลอย่างคิโรนาเอง หรือว่าสกอร์สูง full time นะครับเมื่อวานก็มาครบเลยนะครับแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับในครอบครัวของเรานะครับสับคู่พิเศษเลยนะครับเคโมเนเซ่เมื่อวานนะครับก็ถือว่าได้เฮกันไป 1 แขนนะครับเมื่อวานก็ โดนทางด้านของโรม่าพลิกแซงกลับมาชนะ 2-1 แต่ก็ยังคงไม่เพียงพอนะครับใครที่ติดตามเคโมเนเซ่เมื่อวานไป 1.25 ยินดีด้วยกันนะครับวันนี้เรามาดูกันใหม่นะครับวันนี้ฟุตบอลก็ยังพอมีให้ได้หยิบจับอยู่นะครับวันนี้ 1 คู่นะครับที่จะเอามาฝาก FC นะครับเป็นฟุตบอลโคปา อิตาเลียครับนะครับวันนี้ม้าลายยูเวนตุสนะครับจะพบกับซาแลนิตานา โจทย์เงื่อนไขวันนี้ครับ เขาให้ม้าลายยูเวนตุสนะครับบังคับต้องชนะขาดถึง 3 ประตูนะครับ โอ้โหถ้าเรามาดูองค์ประกอบต่างๆแล้ววันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างแพงพอสมควรเลยนะครับและยิ่งเป็นฟุตบอลถ้วยแบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าซาแลนิตานาฟอร์มจะไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าโจทย์เงื่อนไขวันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนะครับสำหรับยูเว่ที่จะมาชนะขาดถึง 3-0 ยูเว่เป็นทีมที่ มีนักเตะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกมรุกอย่างเคียซ่านะครับดูซาวดาวิดลาบิโออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยนะครับในรูปเกมของมาลายูเวนตุสหลายๆนัดที่ผ่านมาพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ได้ยิงประตูอะไรได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนั้นนี้ผมมองว่า ยูเวนตุสนะครับเงื่อนไขสร้างขึ้นมาแพงเกินไปนะครับวันนี้เลือกเชียร์บอลรองอย่างซาแลนิตนาผมว่าเต็มที่ก็2ลูกครับแล้วก็มีมุมที่ซาแลนะครับจะทำประตูใส่นั่นมาลายูเวนตุสได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามไปทีมอย่างซาแลนิตนาแล้วกันนะครับก็พี่น้องท่านใดครับที่อยากติดตามเพิ่มเติมนะครับสามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ร่วมครอบครัวกันได้นะครับตอนนี้ในครอบครัวเรานะครับก็ยังคงมีเสื้อมีแก้วเยติมาให้กับ FC นะครับใครที่เป็น FC อยากจะติดตามอยากจะได้เสื้อก็ทักเข้าไปสอบถามแอดมินแจ็คอินไซด์ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ช่องทางไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดได้ในรอบเวลา 5 โมงเย็นนะครับฝากติดตามด้วยครับ